สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับผลของวันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะเข้ามารับชมคลิปแอดแล้วก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ อ่ะมาดูผลกันเอาผลในรอบ วี ไอ พี ก็ลืมเขียน แปด สอง หก เนาะในรอบ วี ไอ พี นะคะอ่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ แอดให้เด่นไปที่ ห้า กับ เจ็ด นะคะ เด่นไปที่ ห้า กับ เจ็ด รอบเฉพาะกิจนะคะ เก้า หก หนึ่ง ล่าง เจ็ด แปด นะคะ หก หนึ่ง แอดหลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋าแล้วก็ เจ็ด แปด เจ็ด แปด มาตัวที่แอดเน้นนะคะ เด่นที่ เจ็ด แอดมา อ่ะ เจ็ด แปด แปด เจ็ด มานะคะ พี่ๆจ๋าส่วนในรอบพิเศษนะคะ เจ็ด หก สอง นะคะ อันนี้ก็หลุดไปเนาะมาในแนวทางเลขทูปนะคะ พี่ๆจ๋า หก สอง สอง หก นะคะ อ่ะวันนี้แตกสามตัวได้ซ้ำนะคะสามอ่าแนวทางเลขทูปของแอดนะคะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะมาตั้งแต่ในรอบลาวสตาร์เลยนะคะ ในรอบลาวสตาร์ แล้วก็จะมา หก สอง สอง หก สอง เก้า นะคะ แล้วก็ แปด สอง หก เนาะแอดให้ไปแปดอ่าสอง แปด หก มาในโต๊ดนะคะ ตัวโต๊ดสามตัวแตกนะคะ เลขทูปวันนี้มาสามเด้งเลย นะคะ ถ้าใครสนใจแนวทางเลขทูปก็ในกลุ่มได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแอดไลน์มาแล้วก็แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ มาเดี๋ยวดูผลกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋าส่วนล่าง สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ด ก็มาในตารางนะอ่ะตัวเด่นที่ เจ็ด มา สามเจ็ด แอดไม่มีนะคะ มาเฉพาะตาราง ส่วนในรอบปกตินะคะ เจ็ด เจ็ด แปด อ่ะมาแบบเด้งๆตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ ส่วนล่าง สามแปด ก็มาในตารางเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปด สอง หก ล่าง สอง เก้า อ่ะมาทั้ง สอง หก สอง หก สอง หรือแอดเขียนผิดอ๋อมากลับนะคะ มาในตัวกลับ อ่ะ ในรอบนี้ก็ตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาแบบเด้งๆนะคะ ในรอบเฉพาะกิจล่างแล้วก็ปกติบนเนาะอันนี้มาแนวทางเลขทูปหมดเลยนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้วถึงจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะอ่ะฝากนำไปพิจารณากันอีกทีนึงนะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากด้วยเนาะแอดลงสองสูตรนะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ อ่ะมาดูกันสำหรับตารางตัวเด่นนะคะ อ่าตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะมาดูกัน สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้ พรุ่งนี้มีมีลาวพัฒนาด้วยเนาะพรุ่งนี้ต้องจุดแนวทางเลขธูปปู่สี่ตัวนะคะอ่าสนใจแนวทางได้เลยนะคะในกลุ่ม ตัวเด่นตารางแอดมีสี่ ห้า หกแล้วก็เก้านะคะ แปด สอง สาม นะคะ แปด สอง สาม เด่นสุดในตารางของแอดนะคะก็คือห้า กับสี่เด้อพี่ๆจ๋าห้ามาอีกแล้วนะคะ ห้าไม่มาวันนี้ตัดออกนะคะถ้าถ้าไม่มาวันที่ยี่สิบห้านี่ตัดออกนะคะ อ่ะห้าแอดก็จะมีห้าศูนย์นะ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด นะคะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะคะอ่ะสำหรับชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันนะคะแอดมีอ่า แปดห้านะคะ หกหนึ่ง สองเจ็ด สามหนึ่งนะคะวันนี้มีเบิ้ลมาด้วยเนาะสายเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลถ้าชอบค่อยตามนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะแต่แอดก็จะเน้นไปแค่หกคู่นะคะอ่าสำหรับท่านที่ชอบชุดสายวิ่งสายรูดที่แยกเป็นหน่อยๆก็ในกลุ่มได้เลยนะแอดแยกให้นะคะสายวิ่งสายรูดอ่ะมาตามต่อกันที่ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับตัวเด่นที่ห้า เด่นที่ห้านะคะก็คืออ่าแอดเน้นไปที่ห้าศูนย์ ดู ห้าหกหรือห้าเก้านะคะ สี่สอง สี่แปดเนาะชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่อ่า สองเจ็ดนะคะเน้นไปที่สองเจ็ดแล้วก็สามหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตามเด้อไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะห้าหกหรือห้าเก้านะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าห้าเก้านี้แอดคำนวณออกมาก็มีเนาะถ้าใครไม่ชอบหกก็กลับหัวเป็นเก้าแล้วกันนะคะอ่ะมาตามต่อกันเดี๋ยวแอดยกให้แคปนะคะจะได้เห็นใกล้ๆเนาะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับ อ่าท่านอื่นๆก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ